สักครู่เดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันหน่อยฮะศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจศึกซักฟอกในที่สุดฝ่ายค้านยื่นแล้วอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าในญัตติเนี่ยไม่ใช่แค่สิบ แต่เป็น สิบเอ็ด คน เดี๋ยวมาเช็คชื่อกันเลย ชื่อไหนที่หายไปชื่อไหนที่เพิ่มเข้ามา และจุดประสงค์ที่แท้จริงของฝ่ายค้านคืออะไรกันแน่ กลับมาเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ที พี ไอ โพลีน รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม สอง ต่อ ทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ หนึ่ง ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ สอง ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพ และปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้พาไปพบกับชุมชนในจังหวัดยะลา
กอง
เป็นชุมชนที่อยู่ในภูเขากับกองทุนลูโบกาโลครับ
กองทุนบ้านลุมโบกาโลนี่เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับประกอบอาชีพสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนกรณีเหตุจำเป็นเร่งด่วนของสมาชิกในชุมชนส่วนมากชุมชนบ้านลุมโบกาโลเป็นพื้นที่ราบขาวครับสมาชิกชาวบ้านก็สมาชิกประมาณเจ็ดสิบกว่ารายครับ ส่วนมากสมาชิกจะประกอบอาชีพทำเกษตรกรรมกรีดยาง และก็ปลูกไม้ยืนต้นเช่นทุเรียนบางรายก็เลี้ยงสัตว์ค้าขายเปิดร้านขายซื้อรับซื้อขี้ยางของเรากองทุนของเราต่อยอดได้รับงบประมาณจากโครงการประชารัฐไปทำโครงการเลี้ยงโคเลี้ยงวัว ก็มีสมาชิกเลี้ยงวัวซื้อแม่พันธุ์มั่งพ่อพันธุ์แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆถึงเวลาจังหวะจังหวะจะได้ออกขายแล้วก็ขายแล้วก็ที่เงิน ขายก็แบ่งกำไรให้สมาชิก ที่เหลือก็สมาชิกมาซื้อเพิ่มใหม่ เป็นต่อยอดไปเรื่อยๆ จากหนึ่งตัวเป็นห้าตัวตอนนี้ นี่สมาชิกนี่สมาชิกเลี้ยงวัวครับ ก็ตัวนี้ก็สามหมื่นกว่าครับไอ้ลูกนี้ก็สองปีกว่าแล้วครับไอ้ลูกนึกปีแปดเดือนครับ แล้วก็การเลี้ยงก็คือว่าไปตัดหญ้าแล้วก็มาใส่แล้วก็ให้อาหารเสริมมีอาหารเสริมอาหารสำเร็จรูปกองทุนดีกว่าครับสามารถไปต่อไปเพิ่มทุนในการประกอบอาชีพเช่นประกอบอาชีพด้านการเกษตรเนี่ยสมาชิกหลังจากกรีดยางอ่ะก็ไปซื้อพวกเครื่องตัดหญ้า ก็ก็ชอบครับก็อยากอยากอยากให้มีโครงการนี้มาเสริมมาตลอดครับโครงการประชารัฐมันดีครับถ้ามีต่อยอดไปเรื่อยๆจะขยายวงวงสมาชิกให้มันเพิ่มขึ้น
ให้ทุกข่าวสารทางเศรษฐกิจเป็น